คนรักเธอ ไม่ใช่คนที่เธอรัก ทำใจแน่นหนักต่อใยรักไม่เคยว่างเว้น หวังเพียงวันหนึ่งเธอซึ้งความดีที่ เห็น เปิดทางให้เป็น ให้ฉันเป็นคนที่เธอรัก แค่คนรักเธอ ไม่ใช่คนที่เธอรัก ทำใจแน่นหนักต่อใยรักไม่เคยว่างเว้น หวังเพียงวันหนึ่งเธอซึ้งความดีที่ เห็น เปิดทางให้เป็น ให้ฉันเป็นคนที่เธอรัก
นี่ก็เป็นการรักข้างเดียวแต่ก็คาดหวังเหมือนกันนะคะ
ครับ
สักวันหนึ่งน่าจะมีโอกาสได้เป็นรักสองข้างบ้าง
ครับ โอ้ฟังแล้วเศร้าจังเลย
ค่ะ
ทำไมอินจังเลยอะ
จากคนที่รักเธอประสบการณ์ตรงหรือเปล่าคะ
เออมีเหมือนกันเคยเจอเหมือนกันแต่โอ้นานมากแล้วทำใจได้แล้วแล้วเขามีความสุขก็ดีเขามีความสุขไปแล้วก็ดีเหมือนกันคือเราก็ไม่ต้องมีความทุกข์ด้วยนะครับคืออย่างที่บอกไปว่ามานั่งคิดว่าอ๋อเขาเป็นแบบนี้นี่เองแล้วพอถ้าเกิดว่าเราไปคบกับเขาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่
อืม เหรอ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
โถเสียเวลาจัง
<laughs> เป็นประสบการณ์ชีวิตนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ช่วงนี้เราจะเปิดสายหน้าไมค์กันด้วยนะคะใครที่อยากจะทักทายทางหน้าไมค์
ครับ ครับ
เล่าเรื่องราวอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นรักข้างเดียวนะคะอาจจะเป็นเรื่องชีวิตของคุณอะไรก็ตามก็โทรเข้ามาได้นะคะ
เออ ครับ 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 024411033 แล้วก็
024411033
ครับ
024411034 เราคลิกกันไปนะคะที่หน้าแฟนเพจของเติมใจให้กันกันบ้างก็ดีนะมีหลายข้อความนะคะเขียนมาอย่างคุณสิรินยาทองชัยใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
ก็คือพี่เล็กเนี่ยไปโพสต์เพลงเพลงหนึ่งเอาไว้นะคะ
อ๋อครับ อืมครับ
ค่ะ ก็คือเพลงของธนาภาโชค
ครับ
ค่ะขอแค่มอง
รักคนชื่อต้อยบ้านอยู่ติดกันเนี่ยนะ
จำประโยคนี้แม่นเลยนะคะก็
เออ
เป็นเรื่องของคล้ายๆว่ารักคนที่ดูสูงสูงส่งกว่า
ครับ อืมอืม
ก็เลยเหมือนประเด็นเหมือนกับว่าอะไรนะรักเธอแต่สูงสุดสอย
ครับ
ก็คือรักข้างเดียวเราจะมีประมาณ 4-5 แบบที่ตั้งประเด็นเอาไว้ใช่ไหมคะ
อืม
รักเธอแต่เธอไม่รู้
ครับ
เธอรู้แต่เธอก็ไม่รัก
ครับ
แอบรักเพื่อนสนิท
ครับ
รักคนที่มีเจ้าของ
ครับ
รักเธอแต่ว่าเธอก็สูงสุดสอยนะคะคุณสิริญญาก็บอกว่าก็ไม่ต้องสอยไงคะ
อืม
ถ้าคิดแล้วว่ามันเกินความสามารถของตนเองก็รักไปเพราะว่าการรักข้างเดียวไม่ได้มีมุมมองแต่ด้านที่เป็นทุกข์เท่านั้นตรงกันข้ามมันทำให้คุณมีแรงบันดาลใจด้านบวกที่สำคัญลองนึกดูให้ดีความรักที่จริงใจบริสุทธิ์การเห็นคนที่เรารักมีความสุขคงจะดีกว่าการเห็นเขามีความทุกข์
ครับ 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 อืม
บางทีเห็น ดอกฟ้าหมายปองของสูงนี่บางคนก็ใช้ตรงนี้เป็นแรงบันดาลใจกระตุ้นตัวเองให้สร้างเนื้อสร้างตัวก็มี
เขาอาจเกิดมาเพื่อเขาคนอื่น
<laughs> อันนั้นก็คือทำใจใช่ไหมคะ
ดาวนั้นมีไว้เบิ่งจริง
ส่วนอีกข้อความหนึ่งอันนี้น้องสมทรงใช่ไหม
ๆครับ
ขอเป็นเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะพี่เล็กก็
มีไหมฮะพี่เล็ก
เดี๋ยวนะ
แต่ว่าคือในช่วงนี้ก็ดูแต่ดูบอร์ดเราจะคึกคักมากเป็นพิเศษพี่เล็ก
คึกคักมาก
เพราะว่าคือไปได้โพสต์เพลงแล้วก็ MV ต่างๆให้ได้นึกภาพออกกัน
ได้บรรยากาศ
หรือได้ฟังเพลงนึกภาพไม่ออกพอดู MV แล้วออกเข้าใจมากขึ้น
ค่ะ
นี่แหละเขาทำมาเพื่อฉันเลยนี่
อย่างน้องสมทรงเขาก็แต่งเป็นกลอนบอกว่าขอเป็นใครสักคนทนหมายปอง
ว่า ครับ
ขอเฝ้ามองห่วงใยส่งใจบ้างขอเป็นจุดเล็กๆบนเส้นทางแม้จะจางเธอไม่เห็นไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ใช่ไหม ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร อย่างงี้
<laughs> กัดฟันพูดว่า
เวลาอ่านต้องอย่างงี้ด้วยเวลาอ่านเราต้องแบบไม่เป็นไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร แต่จำไว้อย่างเงี้ย
เหมือน เศร้าๆอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อเหรอคะ
แต่ว่าจริงๆชีวิตจริงอยากให้ทำได้จะได้พบความสุขเขาทีนะครับเพราะว่าคืออย่างที่บอกว่าเหมือนการที่แบบว่าการแอบรักใครสักคนเนี่ยเหมือนชีวิตเรายังเป็นเงา
ค่ะ อืม
ผมไม่ได้ว่ามุมมืดเลยนะไม่ใช่นะคือมันเป็นเงาอ่ะที่คอยแบบว่าตามตามตามแต่ก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ไม่ค่อยเห็นเงานะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ลางๆไงลาง
ลางๆหรือว่าบางทีอาจจะเป็นแบบว่าเป็นได้คืออยากเป็นแฟนเนี่ยเป็นได้แค่แฟนคลับ
ๆอืม
เป็นแค่อยากเป็นแฟนแต่เป็นได้แค่แฟนคลับอยู่
ขับรถให้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ยังไม่เป็นไม่ใช่ยัง
อ๋อไม่ใช่
เป็นคนที่แบบว่าแอบคอยติดตามคอยถือป้ายไฟอยู่ห่างๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะบางคนจะเป็นอย่างนั้นจริงคือผู้หญิงคือแบบอย่างละครอะไรเงี้ยบางทีเนี่ย
อ๋ออืม ค่ะ
เป็นแบบดาวเด่นประจำห้องอะไรเงี้ยก็จะมีคนที่แบบหมายปองอะไรเงี้ยรักครั้งเดียวอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม ค่ะ
สุดท้ายมันต้องมีคนหนึ่งที่ต้องสมหวังไง
ค่ะ
คนนั้นจะเป็นเราหรือเปล่า
ซึ่งก็อาจจะไม่ได้หวยออกที่เราก็ได้เพราะว่าคนที่ผิดหวังมีเยอะกว่าเราอาจจะอยู่ในกลุ่มที่เยอะกว่าหรือ
ใช่ ใช่ จนดึง
ถ้าโชคดี
ครับ
<laughs> แล้วก็อาจจะ
อาจจะเป็นกลุ่มในแบบที่สมหวังก็ได้
อย่างเพลงเพลงหนึ่งที่โพสต์ไว้แล้วก็เชื่อว่าคนก็จะชอบกันเยอะนะคะก็อย่างเพลงเคียงข้างด้วยหางตา
ครับ เพลง เออ
อย่างใน MV เขาก็จะบอกเลยว่าคนนี้ก็เป็นนักกีฬาแล้วก็มีแบบความโดดเด่นมีความสามารถเนี่ยสาวๆเขาก็กรี๊ดคือสาวๆก็จะชอบแนวประธานชมรมประธานเชียร์นักกีฬาอะไรอยู่แล้วใช่ไหม
เออ ครับ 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 ตอนถ่ายรูปหมู่
ตอนถ่ายรูปหมู่ขอแค่อยู่ใกล้ๆแค่ในรูปก็ยังดีอ่ะเก็บเอาไว้ไปนอนฝันได้อะไรเงี้ย
อืม เออ ใช่ ใช่ ถูกอันนี้ผมก็เลยเข้าประเด็นของผมสักนิดหนึ่งกันละกันนะครับระหว่างการรอสายนะครับ
ได้ค่ะ
อันนี้จะเป็นแบบทดสอบครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือเป็นการแอบรักไปมากมายหรือเปล่า นะครับคือถ้ารักมากมายหรือว่ารักข้างเดียวนะครับก็มีแบบทดสอบมาอยากให้หลายคนแสดงบททดสอบเขียนอย่างจริงใจและไม่อย่าโกหกตัวเองอย่าโกหกตัวเองอันนี้
อืม หยิบ ปากกามา หยิบปากกาหยิบกระดาษมา
ใช่อย่าโก
ตอบ
ให้เขียนความจริงนะห้ามลวงโลกนะครับโอเคครับผมถามมาดีกว่านะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมี
อ่ะเตรียมพร้อมละ
ความว่าใช่นะครับเกิน4ข้อใน8ข้อนี้นะครับก็ถือว่าจะเข้าข่ายชมรมคนรักข้างเดียวนะครับข้อ1ครับก็บอกว่าเวลาที่คุณเนี่ยมีโอกาสได้อยู่กับคนคนนั้นนะครับ อาจจะแบบอยู่ในห้องประชุมอยู่ในห้องทำงานชั้นทำงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการแอบดูเขาทุกอย่างทุกท่วงท่าของเขาเลยนะครับ คุณใช่หรือเปล่าคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับข้อ 1
อืม ก็คือพออยู่ในห้องก็อยากจะมองเขาทุกวินาทีของการเคลื่อนไหว
อุ้ย โอ้ ยแอบเล
อืม
นี่ฉันเหลจนฉันตาปวดตาแล้ว <laughs> ฉันปวดตาแล้วนะครับข้อ2นะครับเขาบอกว่าเวลาที่เดินสวนกันนะครับ
จะ ปวดลูกตาแล้ว
ฉันก็ขอให้ส่วนใดส่วนหนึ่งไปแตะเขาสักที
กระแทกไหล่เลยมะ
โอ
กระทบไห้ล่นิดนึงนะ
ย เขาจะคงจะเกลียดไปเลยนะ
เอาแค่ปลายนิ้ว
ไปเล็บไปก้อย
ปลายก้อยผ่านฉิวเฉียดหนึ่ง
สัมผัสนิดนึง อันนี้ใช่หรือเปล่านะครับข้อ3ครับบอกว่าแลดูบางทีนี่ถ้าเกิดคนคนนั้นของเราโดนถูกทำร้ายหรือทำร้ายทางด้านจิตใจโดนดุด่าว่าตีจากใครก็ตามแต่จะเป็นเจ้านายหรือว่าใครก็ตามนะครับ
อ่า อืม อืม
เราจะแลดูต้องแบบเดือดร้อนแทนมากกว่าประมาณ 30 เท่า
ทุกข์ร้อนมากมากกว่าเจ้าตัวถึง30เท่าเลยนะคะ
ต้องคอยสาปแช่งคนคนนั้น
อืมเผื่อๆเกลียดมากกว่าคนที่ถูกทำร้ายเกลียดคนนั้นซะอีกนะ
ถูกคนที่น่าจะไม่เกลียดไม่ได้เกลียดมากเท่าเรานะครับข้อ4ครับเขาบอกว่าคุณเนี่ยมักจะยินดีเวลาที่เขาสมหวังในความรัก
อ่า อื
แต่ว่าลึกๆแล้วในใจเนี่ยจะแอบไปร้องไห้คนเดียวก็เป็นได้
ม โอ้น่าสงสารเนาะ
แต่ว่าการที่ได้เห็นคนที่เรารักเนี่ยช่างสมหวังคนรักของเราเนี่ยสมหวังก็ช่างดีเหลือเกิน
อืม
เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
มันขมๆอยู่ในคออ่ะ
แลดูบาดลึกร้าวในจิตใจนะครับข้อ 5ครับเวลาฝันคุณจะเห็นภาพเขาตลอดเวลาเลย
<laughs> ค่ะ อืม
หรือบางคนก็อาจจะ
ฝันถึงตลอดเลยอะเหรอ
ใช่บางคนหนักกว่าอีก
ทำไมอะคะ
เอาไปฝันเป็นเรื่องเป็นราวเลยฝันว่าได้ไปกินข้าวด้วย
อ๋อ อ๋อปลื้ม
ฝันว่าได้แบบเดินด้วยกันอะไรเงี้ย
ตื่นมานี่ไม่อยากตื่นเลยอ่ะ
ถูกฝันเป็นเรื่องเป็นราวขนาดว่าเขามาขอคุณเป็นแฟนเนี่ยเข้าข้างตัวเองด้วยนะ
อ๋อ <laughs> ค่ะ
<laughs> อันนี้ใช่หรือเปล่านะครับเพราะนั้นก็ต้องลองคิดดูนะครับอีกข้อหนึ่งข้อ6นะครับ เวลาเจอเขาทำเป็นทะเลาะด้วยนะครับอันนี้เป็นบางคนคุณอาจจะต้องหาเรื่องยั่วโมโหอีกครับทั้งที่ใจคุณนะจะหลุดแต่ว่าหลุดจากขั้วหัวใจแล้วนะครับใจเต้นตุ่มตามตื่นเต้นเวลาที่ได้พูดคุยกับเขา
อืม อื
เป็นหรือเปล่านะครับอีกข้อหนึ่งนะครับก็บอกว่าคุณกลายเป็นคนที่
ม
เป็นเหมือนพวกแบบศาสตราจารย์ที่สามารถท่องวันเกิดได้อย่างแม่นยำนะครับท่องวันเกิดของเขานะครับเพื่อนสนิทบางคนยังจำไม่ได้แต่คนที่แอบชอบยังสามารถจำได้กว่าวันเกิดตัวเองนะครับหรือว่าบางทีก็อาจจะไปจำชื่อพ่อชื่อแม่
โอ้จำได้ทุกอย่าง
จำทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับตัวเขานะครับเป็นหรือเปล่าหรือบางทีข้อสุดท้ายครับอีกข้อหนึ่งนะเขาบอกว่าบางทีอาจจะ
ค่ะ อืม
ให้เพื่อนของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของขวัญนะครับวานเข้าไปให้ แอบชอบเขาอยู่ไงฝากไปให้หน่อยสิเธอ
อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าก็อาจจะบอกเพื่อนนะว่าห้ามบอกเหมือนเคยเล่นบัดดี้ป่ะ
ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อแอบให้
เคยป่ะโอ้ยส่วนใหญ่เนี่ยผมเล่นบัดดี้หวยล็อกประจำเลยอ่ะ
แล้วก็
หวยล็อกคนที่เราแอบชอบไง
โอ้แปลกเนาะแปลกเนาะ
หวยล็อก ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นหวยล็อกกับเล่นบัดดี้นะครับอีก3ข้อหนึ่งคือเขาบอกว่าคุณจะเดินเขาบอกว่าบางทีอาจจะแบบมีพฤติกรรมแปลกๆเวลาแอบชอบใครบางคน
อืม
ชนนั้นชนนี้เพราะว่ารักทำให้ตาบอดฟ้าฟางชั่วขณะ
เอาขนาดนั้นเลยเหรอคะ
นะครับก็บอกว่า วันนี้คุยคงจะเล่นๆแล้วล่ะบอกว่าคุณคงจะเกลียด ยาสีฟันยี่ห้อหนึ่งนะครับเพราะว่ารักแท้แพ้ใกล้ชิดนะครับ
อ๋อก็เลยไม่ยอมใช้เลย
ถูก
กลัวอีกฝ่ายหนึ่งจะไปเจอรักแท้เข้า
ก็อาจจะมีการเล่าหรือว่าอาจจะมีการเป่ายิงฉุบตลอดเวลานะครับที่มีคนคนนั้นอยู่ใกล้ๆเพราะว่าความรักก็ชนะนะครับ เข้าใจมาข้อนี้ไหมคือเหมือนเป็นการน่าจะเป็นการพนันขันต่อกันมากกว่า
อืม ความรักชนะ
เหมือนรักไม่รักรักไม่รักถ้าเกิดฉันชนะ
อ๋อ คือเสี่ยงทายด้วยการ
เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบไปเหรอคะ
จะมีหรือเปล่า
อืม
<laughs> ครึ่งทางนะ